สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมารีวิวคอร์สเรียนฟิสิกส์ applied physics ครับ นี่คือตัวอย่างหนังสือ applied physics นะครับ อันนี้เป็นคอร์สเรียน Entrance แต่จริงๆแล้ว applied physics มีสอนฟิสิกส์ตั้งแต่ตอนม.ต้นเลย ฟิสิกส์ม.ต้นน่ะก็จะเป็นหนังสือเล่มเล่มหนึ่งก็คือเป็นคอร์สเรียนม.ต้นซึ่งมีแค่เล่มเดียว เล่มนั้นน่ะก็จะครอบคลุมเนื้อหาฟิสิกส์ทั้งหมดที่เรียนตอนม.ต้น และใช้ในการสอบแข่งขันเข้าม.4 ส่วนถ้าเป็นของม.ปลายอ่ะ ก็มันจะเป็นเล่มละบทเลย ก็คือเราเรียน 1 บทคือ 1 เล่ม โดยปกติแล้วฟิสิกส์มันจะเรียนเทอมละ 4 บทโดยประมาณนะครับ จะเรียนประมาณเทอมละ 4 บท ก็แปลว่าก็จะเรียนเทอมละ 4 เล่ม การเรียนเนื้อหาก็คือ มันก็เนื้อหาของฟิสิกส์มันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ กลุ่มกลศาสตร์ กลุ่มคลื่น กลุ่มไฟฟ้า กลุ่มสมบัติสาร กลุ่มฟิสิกส์แผนใหม่ โดยที่เราก็แนะนำว่าก็เรียนเรื่องไหนอยู่ก็ลงเรื่องนั้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็มันก็จะมีชื่อเรียกว่าเป็นคอร์ส Entrance นะครับ คอร์ส Entrance นี่นะครับ ก็เป็นการเรียนเนื้อหาฟิสิกส์ตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ทั้งหมดนะครับ โดยที่ก็จะสอนเนื้อหาอย่างไวกว่านะครับ ไวกว่าคอร์สเนื้อหานี่แหละนะครับ แล้วก็จะเน้นในการทำโจทย์มากกว่านั่นเองครับ เน้นในการทำโจทย์ข้อสอบ Entrance ข้อสอบแข่งขันต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็พอจบคอร์ส Entrance แล้ว ก็จะมีคอร์ส มันจะมี2คอร์สอะที่เป็นคอร์สตะลุยโจทย์ ก็คือคอร์สแพทย์นะครับ คอร์สแพทย์นะครับ ก็คือเป็นคอร์สที่เน้นการทำข้อสอบเก่านะครับ คือเหมือนแบบว่าจะมีแค่จับเวลาทำโจทย์ แต่ไม่มีการแบบว่าสอนเนื้อหาใหม่แล้วนะครับ ก็มีแค่จับเวลาทำโจทย์นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ข้อสอบที่ใช้ในการเข้าคณะพวกสายแพทย์ ก็จะเป็นข้อสอบ 9 วิชาสามัญ ในยุคสมัยนี้มันจะเรียกข้อสอบนี้ว่าข้อสอบ A level นั่นเองครับ และก็อีกคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สตะลุยโจทย์ก็คือคอร์สวิศวะ อันนี้นะครับก็เป็นคอร์สของฟิสิกส์ที่เอามาจากพวกของ PAT 3อะไรประมาณนี้นะครับ
Firstx รับสอนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทุกระดับชั้น ทั้งแบบตัวต่อตัวและแบบกลุ่ม ติดต่อสอบถามได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยครับ
มาที่รีวิวตัวครูผู้สอนนะครับผม คนที่สอนก็คือหมอประกิตเผ่าหรือหมอเผ่านะครับ ก็คือเป็นหมอนั่นแหละนะครับ แค่แบบละทิ้งอาชีพหมอเพื่อมา สอนพิเศษเป็นอาชีพของครอบครัวนะครับ ซึ่งลักษณะการสอนของหมอประกิตเผ่าก็คือถ้าเป็นในส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหาในส่วนของเนื้อหาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแบบว่าพิมพ์ข้อมูลเนื้อหามาในเอกสารประกอบการเรียนแล้ว อาจจะมีช่องว่างให้เติมบ้างนะครับ ลักษณะนะครับช่องว่างให้เติมเนี่ยนะครับ ครูสอนน่ะมักก็จะพูดออกมาเป็นคำพูดนะครับผมแล้วให้เราจดตาม ก็คือในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็เราก็ฟังคำพูดที่เขาพูดออกมา และเขียนลงไปในช่องว่างที่กำหนดให้ จะแบบว่าไม่ค่อยเขียน เนื้อหาในบนกระดานมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของการทำโจทย์เนี่ยก็ เขาก็จะเขียนวิธีทำบนกระดานให้ดูเลย โดยที่ลักษณะการสอนเนี่ยของ applied physics ก็จะมีการตะลุยโจทย์เยอะพอสมควรนั่นเองครับ มาที่คำแนะนำในการลงคอร์สเรียน ก็ถ้าอยากจะเรียนคอร์ส applied physics ประกอบกับการเรียนในโรงเรียนนะครับ ก็สามารถเลือกเรียนบทที่สอดคล้องกับการเรียนในโรงเรียนได้เลยนะครับ เพื่อเสริมในเรื่องของเนื้อหา แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ม.5 แล้วแบบว่าลง applied physics แต่ว่ายังไม่เคยเรียนมาก่อน ก็ต้องดูว่า เรามีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง ถ้าเรารู้สึกว่าเนื้อหาฟิสิกส์ม.4 มันยังไม่แน่น อาจจะมีการลงคอร์สม.4 เพื่อทวนพื้นฐานเพิ่มเติม แต่ถ้ารู้สึกว่าคอร์สม.4 มัน ดูว่าเนื้อหาพื้นฐานมันแน่นแล้วนะครับ ก็อาจจะลงคอร์สม.5 ได้เลยโดยไม่ต้องลงคอร์สม.4 และถ้า อยู่ม.6 ต้องการ สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็สามารถลงคอร์สเอนทรานซ์ได้นะครับ ถ้ามองว่าพื้นฐานฟิสิกส์พอมีอยู่บ้าง แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีพื้นฐานฟิสิกส์เลยนะครับ มันก็จะมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะครับ เป็นคอร์ส Pre-Entrance คอร์ส Pre-Entrance เนี่ยคือเหมือนเป็นการทบทวนเนื้อหาทั้งหมด ที่เรียนในวิชาฟิสิกส์ตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เพื่อแบบว่าเพื่อให้มีพื้นฐานก่อนที่จะลงคอร์ส Entrance นั่นเอง และหลังจากคอร์ส Entrance เนี่ยก็สามารถลงคอร์สตะลุยโจทย์ได้ ซึ่งคอร์สตะลุยโจทย์เนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ลงคอร์สตะลุยโจทย์เลยโดยยังไม่ได้ลง Entrance นะครับ เพราะว่าคอร์สตะลุยโจทย์คือลุยโจทย์อย่างเดียวเลย ไม่ได้สอนเนื้อหาอะไรแล้วนะครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว applied physics นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ